ไปดูกันดีกว่านะฮะทุกคนว่าผลปีศาจมีผลอะไรขายบ้างนะ เอ๊ะ นี่ใครกัน ใครอะ จริงๆมันก็ผมเองแหละครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ช่องของเราต้องการผู้ติดตามเพิ่มเป็นจำนวนมาก เพื่อเปิดการมองเห็นของช่องเรา ทุกคนจะได้เบาสมองหรือจะปวดหัวกว่าเดิม อันนี้ผมก็ไม่สามารถบอกได้นะ เพราะฉะนั้นทุกคนช่วยกันกดติดตามและกดแชร์ไปให้คนอื่นได้ดูกันด้วยนะฮะทุกคน ถ้ากดแล้วไปดูกันเลยครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะฮะทุกคนทุกคนมาอยู่กันในเกมเดิมเกมนี้ที่มีมงกุฎเออตรงนี้อ่ะใช่ อี เอ็ก พี Cloud Limited Edition ที่ผมยังไม่ได้คืนเพื่อนเลยนะฮะทุกคน โอเค ในคลิปนี้นะทุกคนเรามาอยู่ในเกม King Legacy กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็พร้อมกับดาบสุดเท่ที่ผมได้จากคลิปที่แล้วนะทุกคน ถึงผมจะไม่มีท่ามาสักท่าแต่ก็คือเอฟเฟกต์มันก็เท่นะทุกคน เนี่ยคือผมลองตีแล้วเอฟเฟกต์มันคือมันตีไปไกลๆด้วยเดี๋ยวนะถ้าสมมติอ่ะสมมติถ้าผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วทุกคนลองตีปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บเนี่ยมันโดนนะทุกคนถึงแม้น้ำเหนียวมันจะเอ่อค่อนข้างที่จะไปทาง เออแย่เลยนะทุกคนเพราะผมไม่ได้อัพสายดาบแต่ก็ก็จัดว่าดาบมันเท่ดีเนาะก็ก็ให้คะแนนความเท่หน่อยละกันนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฮะทุกคนเป้าหมายหลักของคลิปนี้ก็คือผมจะไปไปดูเกาะฮาโลวีนเกาะใหม่เจ๋งปะเกาะฮาโลวีนที่มันมีอัปเดตนะทุกคนสำหรับในโลกสองอ่ะมันมีล่าบอสด้วย แต่ว่าในโลกหนึ่งเนี่ยมันไม่มีนะทุกคนไปแล้วก็เดี๋ยววันนี้ถ้าโชคดีเราจะพยายามหาเจ้าทะเลให้เจอนะเพราะว่าเจ้าทะเลเนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากของโลกสองเลย ซึ่งผมจะพยายามหาให้เจอแล้วกันนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอไหมแต่ก่อนอื่นเรามาสุ่มผลปีศาจกันก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะแนะนำระบบการเอ่อทำผลตื่นด้วยนะฮะแล้วก็ปึ๊บ ผลดีๆ please ชิง โอสไปโนขอแสงได้ไหมอยากทำผลแสงตื่น โอ้เกลือทุกคนเงินก็ไม่มีแล้วด้วยเดี๋ยวต้องไปฟาร์มเงินเพิ่มเลยโอเคครับทุกคนคือผมต้องบอกก่อนแล้วกันว่าสำหรับผลตื่นเนี่ยมันทำยังไงนะฮะทุกคนส่วนเรื่องไฟไฟเผ่าพวก fighting style เนี่ยผมขอยังไม่บอกแล้วกันนะเพราะว่าเงินผมก็ยังไม่มีซื้อนะไปไปดูเผ่าตื่นกันดีกว่าเอ้ยผลตื่นผลตื่นนะทุกคนสมมุติถ้าทุกคนเจอปราสาทหลังนี้ก็คือปราสาทของซามูไรนะฮะทุกคนแล้วก็ก็คือทุกคนอยู่เกาะแรกแล้วให้ทุกคนมาตรงนี้นะนี่ตามมาเลย ปึ๊บโอ้มีคนยืนตรงนั้นด้วยโอเคคือเรามาตรงนี้เลยนะฮะทุกคนมายืนตรงนี้ตรงนี้คือจุดทำเผ่าตื่นไม่ไม่ใช่เผ่าตื่นขอโทษครับผลตื่นใช่ใช่ นี่แล้วก็ให้ทุกคนมาคุยกับคนนี้เลยนำผลไม้แบบเดียวกันกับพลังเจ้ามาเติมเต็มกรอบด้านหลังข้าแล้วค่อยมาคุยกันใหม่นะก็คือให้เอาง่ายนะทุกคนการที่เราจะทำผลตื่นได้นะทุกคนโอ้ดีคือเราต้องเอาผลปีศาจที่มันเป็นผลปีศาจผลเดียวกับที่เรามีนะทุกคนแล้วก็เอามาใส่ตรงกรอบหลังนี้ซึ่งผมเตรียมมาแล้วผลหนึ่งนี่ผลแสงผมไปหาเพิ่มมานะทุกคนได้มาปึ๊บวางตรงนี้แล้วก็เอามาแปะตรงนี้ เปาะ อ้าวคุณต้องการ Lucidus Code โอเคขอโทษครับ <laughs> ลืมผลแสงมันต้องใช้ Lucidus Code อะ ลูซิดัสโค้ดมันหาจากเกาะนู้นน่ะเอาเป็นว่าผลแสงช่างมันนะทุกคนคือมันมีแค่ไม่กี่ไม่ไม่กี่อันหรอกคือมันมีแค่ไม่กี่ผลหรอกที่มันต้องใช้ของแต่งอย่างอื่นช่วยแต่ว่าสำหรับผลแสงมันต้องใช้นะทุกคนแต่ว่าบางอย่างก็ไม่ใช้งั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูเกาะฮาโลวีนก่อนแล้วกันมันจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนนี่คือหลังจากเนี่ยคือตรงนี้คือจุดทำความพอตื่นใช่ปะแล้วก็เดินมาตรงนี้เลยนี่มันอยู่ตรงนี้นะฮะทุกคนมีน้องบอกบอกมาด้วยว่าคือมันอยู่ตรงจุดที่ผมชี้จากคลิปที่แล้ว นี่นะทุกคนนี่คือเกาะฮาโลวีนไอซ์อู้เขาตีบอสกันอยู่ด้วยอันนี้คือของ drop นะทุกคนของ drop มีตั้งสี่อย่างเนี่ยเฮ้ยดีนะ <laughs> ที่ผมไม่ซื้อก่อนตอนโลกแรกอ่ะมัน drop ได้ด้วยฮะมัน drop ได้จากบอสนะฮะทุกคน
แล้วคือไม่มีใครตีเลยเหรอ
โอ้โหเจอโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว no หาเดี๋ยวทุกคนคนในเซิร์ฟไปไหนหมดเดี๋ยวทำไมเขาให้ผมตีคนเดียวไม่ได้แล้วเผื่อผมต้องเรียกคนในเซิร์ฟมาตีด้วยเดี๋ยว ally ให้หมดเลยไปตีมังกรเอ้ยไม่ใช่มังกรไปตี นี่กันตรงนี้แล้วก็ยังเรายังใช้เป็นหมวกหมวกสายฟาร์มเหมือนเดิมนะทุกคนเพราะว่าเราเวลยังน้อยอยู่เกมนี้เวลมันตันอยู่ที่ สี่พัน กว่าๆนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็คงยังต้องใช้มงกุฎอันนี้ในการฟาร์มต่อเรื่อยๆนิดนึงปิ้ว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 อุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยท่านี้โกงเกินเดี๋ยว เดี๋ยวคือคือขอสักคนมาช่วยผมได้ไหมทุกคนคือผมต้องการความช่วยเหลืออย่างยิ่งแต่คือไม่มีใครช่วยไม่ผมลืมบอกเลยนี่นะอะไรอ่ะอุ้ยเดี๋ยวนะสิบแปดนาที เอส เค ยี่สิบสี่นาที จี เอส คืออะไรอ่ะหมายถึงว่า C King ปะสิบแปดนาที C King เกิดแล้วก็ยี่สิบสี่นาทีเอ่อแก๊สโซฮอลเกิดเหรออ๋อใช่ใช่น่าจะเป็นแก๊สโซฮอลเกิดไม่ใช่ไม่ใช่มันคืออะไรอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันขอไปเคลียร์บอสก่อนแล้วกันนะปิ้ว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 คือผมต้องระวังอยู่ท่าเดียวเลยอะคือไอ้ท่านั้นอะท่าที่มันแบบว่ามันจะว้ามาอยู่ดีมันก็ว้ามาจากเนี่ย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 โอ้โอเคยังหลบได้ใช่ไหมโอเคโอเคโอเคมันยังหลบได้อยู่นะแต่ว่ามันต้องไอ้นี่นิดนึงต้องมีฮาคิสังเกตไม่งั้นเราหลบไม่ได้ทาวี โอ้โอ้ไม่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  สวยละสวยผมโดนผมโดน ยากไปปะหรือบางทีมันอาจจะไม่ยากก็ได้คือมันอาจจะไม่ยากก็ได้นะถ้าเรามาเป็นแก๊งแบบมาหลายๆคนน่ะแต่ตอนนี้คือมันมีแค่ตอนนี้มันมีแค่ผมกับคนคนนี้ไง skill Z โอเคแล้วก็อุ้ยผมแรงอยู่นะเนี่ย คือมันไม่ได้แรงขนาดนั้นหรอก <laughs> แต่ผมว่ามันก็แต่ว่ายังพอทำ damage ได้นิดหน่อย เออเนี่ยเริ่มแล้วบอสมันเลือดเกินกว่าครึ่งหลอดแล้วอ่ะดีมากโอ้มีคนช่วยตีแล้ว let's go เพื่อนนายยังไม่ได้ ally เลย ally ก่อน ally ally ขอของ drop ด้วยนะอยากได้ของ drop มากเลย drop มันกี่เปอร์เซ็นต์นะทุกคนแป๊บหนึ่งนะ Pumpkin Head drop สองเปอร์เซ็นต์ Pumpkin Smasher หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Halo Halo Swap สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Hollow Lamp สี่เปอร์เซ็นต์ โอเคหนึ่ง สอง สาม สี่เปอร์เซ็นต์ ผมว่าผมน่าจะได้อันที่มันเกลือสุดก่อน <laughs> เพื่ออาจจะไม่ได้เลยเดี๋ยวซ้ำ skill V นี้โดนแน่นอนแต่ว่า damage น้อยนิดนึง drop ไหมโอ้ drop เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ drop นี่มันอะไรอะ Lantern Slayer มันฉายานี่แล้วมันได้เพชรห้าด้วยเดี๋ยวนะมันได้เพชรห้าด้วยนะทุกคนแล้วก็ฉายาคือฉายานี่มัน อืม คือฉายานี่มันใช้ยังไง แล้วก็บอสนี่มันเสกตรงมีจุดเสกนี่ มันดูตรงไหนนะอ๋อนี่ปะอ่ะปีหนึ่งอ๋อ อันนี้ อันนี้ เอ็น พี ซี แลกของใช่ไหม ใช่ อันนี้คือ เอ็น พี ซี แลกของนะฮะทุกคน อ่า มีเหมือนเดิมเลยจะเป็นเจ้านี่ แล้วก็เจ้านี่อ่าเออเออวัตถุดิบของเจ้านี่มันหาได้จากโลกสองนี่ อืม น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะมาเอาล่าเจ้านี่กันด้วยนะทุกคนแล้วก็จะมี Sea King Skull Pumpkin Head อ๋อ Pumpkin Head อ๋อ Pumpkin Head drop ได้ อ๋อ เดี๋ยวนะ ของ drop เมื่อกี้นะฮะทุกคนมีอะไรบ้างนะ มี Pumpkin Head หนึ่งอัน แล้วก็มีไอ้นี่ Pumpkin Smasher แล้วก็เป็น Hollow อะไรนะ Shell แล้วก็ Hollow Lamp อ๋อ มันแปลว่ามันไม่ drop นี่เหรอ Hollow Scale แล้วก็เป็นไอ้นี่สองอันนี้ไม่ drop แฮะ อาจจะต้อง craft อย่างเดียวหรือเปล่า น่าจะใช่ นี่เหรอ นี่จุดเสกหรือเปล่า อ่าใช่ มันคือจุดเสกนะทุกคนใช้ ห้าสิบ candy เพื่อเสก Jack O'Lantern ซึ่ง ผมไม่มีฮะทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะ เฮ้ยหรือผมมี ผมฟาร์มไปแล้วนี่ คือฟาร์มมาตั้งแต่โลก อู้ มีด้วยแฮะ เสกสักตัวจะเป็นอะไรไป ใช่ปะ <gasps> ชิง โอ้ my gosh อ่ะโอ้โอ้เดี๋ยวออกมาก่อน ออกมาก่อน โดนอะไรไม่รู้ skill X ยิงไม่โดนเลย ทำไม skill X มันระยะมันสั้นจังเลย สั้นแบบสั้นมากๆ สั้นจริงๆ สั้น สั้นแบบว่า ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งแล้วทุกคนน้องเขาบอกว่ามันบินได้ด้วยนะ เผ่าสกายเปียน แต่ว่าผมยังไม่เคยลองบินเลย หรือผมลองแล้วนะ เดี๋ยวขอลองอีกรอบ คือน้องเขาบอกว่าให้กระโดดไปนะฮะทุกคน แล้วก็ให้เรากด spacebar ค้างเหรอ สมมติอ่ะกระโดดไปปุ๊บแล้วกด spacebar ค้างเหรอ อ๋อ แล้วอย่างนี้นี่เอง แต่ความเร็วมันก็เฉยๆนะ แต่ว่าก็ดีนะทุกคน อย่างน้อยมันก็เท่ๆดีอ่ะ มันเอามาร่อนได้ น่าจะเอาไปใช้ตอนที่แบบว่าโดดขึ้นไปสูงๆ แล้วก็ลงมาข้างล่าง เท่มากเอ้ย อะไรเนี่ย อยากได้ผลประตูอ่ะ แต่ไม่มีใครแลกเลย ไม่มีอะไรแลกเลย <laughs> ผมมีผลประตูอ่ะ <laughs> แต่อยากได้ แต่ว่าน้องเขาคือจริงๆ ก็มีน้องบอกผมมาแหละนะว่าผลประตูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ อืม ไม่ได้ดีอ่ะ น้องเขาบอกว่ามันดีตรง พี วี พี นะทุกคน แต่ว่าฟาร์มไม่ดีอ่ะ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันดีไหม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามหาช่วง พยายามหาเวลาในการใช้ผลนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะ แต่ว่าผลตอนนี้ผลแสงมันยังดีอยู่ เพราะฉะนั้นขอใช้ผลแสงไปก่อนนะ อาจจะทำตื่น ผมจะทำผลแสงตื่นให้ได้นะ จะพยายามทำให้มันตื่นเลย เพราะว่ามันน่าจะจำเป็นมากในการเคลื่อนที่อ่ะทุกคน คือแต่ละเกาะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไกลมากเลยอ่ะ โดยเฉพาะ เอ่อ โอ้ Pumpkin Smasher no way ผมได้แล้ว ได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย Pumpkin Smasher เดี๋ยวนะ Pumpkin Smasher มันกี่เปอร์เซ็นต์นะทุกคนลืมแล้วอ้าวอ๋อ มันคืออาวุธเลยเหรอ Pumpkin Smasher เดี๋ยวนะมัน limited ปะ limited ด้วย <gasps> อู้เอ้ย นี่ไงทุกคนมีคนเสกบล็อกอีกตัวแล้ว Pumpkin Smasher หนึ่งเปอร์เซ็นต์ <gasps> เดี๋ยว ผมได้ของที่หายากที่สุด คือมันหายากที่สุดแล้วคือเดี๋ยวนะ ผมขอลองเอามาถือให้ทุกคนดูก่อน คือถ้ามันหายากที่สุด มันอยู่ไหนเอ่ย นี่ Pumpkin Smasher กดใช้ปึ๊บ ปั๊บ อู้ อ่า โอเค แต่แต่เราไม่มี skill เหมือนเดิมเลยอะ <laughs> คือเรายังไม่ได้ยังไม่ได้ฟาร์มตรงนั้นนะทุกคน ส่วนใส่ฮาคิปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ อู้ มันจะเว้นตรงกลางไว้ด้วยแฮะ เออ เท่ดี เท่ดี สวยสวยสวย มีเอฟเฟกต์ โอ้เดี๋ยว ตีมันเหมือนสองสามสี่โอ้มันจะรอบที่สี่มันจะทุบมันจะทุบลงไปข้างล่างอ่าโอเค โอ้ยิงไม่โดน ฮึบปึ๊บ let's go อู้ได้อีกแล้ว Hollow Shell ทุกคนผมได้ Shell Shell คืออะไร ของแต่งเหรอ Hollow Shell อู้มันมีบอกความสามารถ เพิ่มพลังโจมตีของผลไม้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดการถูกโจมตีด้วยผลไม้ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ อู้เป็นไงทุกคน เท่ปะเข้ากับอัปเดตฮาโลวีนมาก แล้วยังมีเรายังมีน้องพระฮาโลวีนตรงนี้ด้วยนะ สุดยอดมาก ว้าวผมว่าผมเริ่มเข้ากับอัปเดตฮาโลวีนของเกมนี้แล้วเจ๋งมาก เหลือแค่ต้องใช้หัวฟักทองที่มันออก drop สองเปอร์เซ็นต์นะฮะทุกคนเดี๋ยวแต่ขอเปลี่ยนมาเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันนะ คือมันได้เลเวลเยอะดี ขอไปดูแป๊บนึงนะ คือผมอยากรู้ว่าไอ้ผ้าคลุม Lizard's Coat เนี่ยมันหายังไง โอ้เดี๋ยวนะ Sea King ได้ปรากฏตัว <laughs> เอาใหม่ Sea King ได้ปรากฏตัวในท้องทะเล เจ้าทะเลเหรอ ทางไหนอะทุกคนมันอยู่ทางไหนเดี๋ยว ผมต้องไปรวมกลุ่มกับคนตรงนั้นก่อน ฮัลโหลเพื่อน where is เจ้าทะเล where มาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว เรามารวมกลุ่มแล้ว ทางนู้นเหรอ ทำไมเหมือนเพื่อนเขาไปทางนู้นกันเลย อ๋อโอเค มันน่าจะอยู่ข้างหน้าตรงนู้นหรือเปล่า ไอ้เสาๆนั่นน่ะเหรอ โอ้เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ยอะไร เดี๋ยว what is that T-Rex ที่กลายเป็นจระเข้ไปแล้ว คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ขอเล่นบ้างดิ อยากได้มันขี่หลังได้ เอ้ยเดี๋ยวมันขี่หลังได้ด้วยเหรอ มีคนขี่อยู่ตรงนั้นน่ะทุกคน What อยากขี่บ้างอะอยากได้ผลบ้างอะทำไงอะเดี๋ยวไอเดี๋ยวเจ้ามันจะตายแล้วอะทำไมเจ้ามันตาย หา เดี๋ยว ยังไม่ทันได้ตีเลย ทุกคน เจ้ามันตายแล้วผมยังไม่ทันได้ตีเลย มันต้องมีกล่องนี่ นี่ไงกล่องอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมต้องเอากล่องด้วย อะไรเนี่ย สามกล่อง นี่กล่อง กล่อง tier อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยเจ็ดมณีแล้วก็อโล Aloe fruit Aloe what is aloe aloe คือตัวอะไรเดี๋ยว aloe เหรอ Allosaur ปะอันนี้เป็น Spino แล้วนี่ไง Allosaur เฮ้ยมีไดโนเสาร์อีกเหรอ เฮ้ยเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนะทุกคน อันนี้เก็บไว้ก่อนอาจจะได้ใช้ในอนาคต แต่แต่น่าเศร้าใจอย่างยิ่งคือเรายังไม่ได้ทันได้ตีเจ้าเลยเลยนี่มันหมายความว่าอย่างไง งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคน ผมขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน แล้วก็ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะทำการฟาร์มเลเวลไปให้ยาวๆเลยนะ อยากเออก็อยากจะทำให้มันถึงเลเวลประมาณนี้นะ เพราะว่าผมจะได้ทำผลแสงตื่นได้นะทุกคน
แต่ว่าถ้าไม่เห็นกันไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าเพื่อว่ากันแล้วกัน
โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งและกดติดตามให้กับช่องของน้องทุเรียนคนนี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ โอ้ลืมเราได้อัปเดตฮาโลวีนแล้วสุดยอดมาก ถึงมันจะเป็นของที่หายาก จริงๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันหายากหรือเปล่า แต่มันหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันก็ยากนะทุกคน แต่ผมได้แล้วไง <laughs> แต่ผมได้แล้วไง เก่งปะบ๊ายบาย ดู